มาถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปกันได้ไหนถ่ายรูปกันได้ค่ะเอาถ่ายรูปเข้ากัน เดี๋ยวเราสิกดเดี๋ยวใส่แว่นตากันบ่เห็นหูโอ้ฉันอยากถ่ายรูปเจตังเอาถ่ายหนึ่งสองสามแหมหันมาพี่มันจังบ่อันนั้นเอาเดี๋ยวหันเอามือ
หาดาบ
หันแบบนี้ โอ้มันมืดเอาคือมืดทางนี้เอาเอานี่
น้ำพระดาบซับมา
หนึ่งสองเอากดอ่าโอเคอันนี้จะถามกดให้หนึ่งสองเอาเลยยกมือหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่าโอเค ตามาสายตา
โอ้ผมไปเตรียมงานศพกับเจ้าครับ
เอางานศพใส่
ผมทำวันหมู่สิบสี่ตาย
โอ้บ้านเฮานี่ฮะ
ครับ
โอ้เมื่อวานนี้ไปหาหลวงตามันแซงมาได้หัน
เออไปกันนั่น ใช่ปะ
หลวงตามันแซงเฮา
มาบอกมานี่บอก
ค่อยเราไปหาเรา
มือนี่บอกคือไปมาแล้ว
เมื่อวานนี้
โอ้
เออ
เจ๊ตัง
จานเพื่อนบอกมา
ออกไปอาบน้ำเสร็จไปขอไป
หลวงตาเพื่อนน่ะแล้ว
เพื่อเจ๊ตัง
เออ
โอ้ขอ
ฮะ
ซื้อขนม
ไปโทรแล้วบ่
มา
อีหยังก็
ที่เพิ่นขอไปโทรนะบ่
ออก
แม่น
โทรมาหาไปแต่เช้า
ออกไป ออกไปให้เจ๊ตังแล้วกลับไป
บอก
แล้วก็เฮ้ยเขาขอเบอร์
ซื้อขนม
แม่เขาไปทำไปซื้อมาแล้วแต่
โทรเจ๊ตังแม่ถึงเรา
ฮะ
เซียนไปซื้อมาแล้ว
ไปเอาเบอร์ไป
ค่ะเวลาอยากขนมบอกมันเด้เพิ่นไปซื้อขนมมาเฮอแล้วนี่นะเพิ่นก็ตั้งกองมาเฮอบอก
น้ำบ่ทันได้อาบเลยเด้
น้ำคือบ่อาบน้ำ
บอกแต่เศร้าแล้วถ้าแต่ลินอยู่
มาลูก โอ้ข้าจะเล่นอยู่ว่าสิมาหาเจ้าหรือบ่ได้มาว่าสิมาถามแนวทางเลขไหมลืมอันบ่แม่นว่าลืมได้มันอันนั้น
ปิดปิด
เฟซเฟซปิดกัน
ปิด
ที่ของซื้อที่มันไปสั่งว่าน้องกัน ว่าจะมาถามเลขนะ แนวทางถือกี่บ่งวดว่างั้น
โอ้ยบรินั่นเลย
แน่ บ่ถือเลยแมันบ่
คือ
บ่งวดนี้มี
ไม่ได้เล่นสองโต๊ะ
ฮะ
ไม่ได้เล่นสองโต๊ะ
อะไรสองตัวก็คือ
ถ้าเล่นสองโต๊ะถ้าเล่นสองโต๊ะ
นี่ เอาเลขมาแต่ไสหัน
นี่นะเพิ่นบอกหัน
น้องเฟรนบอกตอนใดอ่ะ
ครับ
บอกมือเลขออกอะไร
มือเรียกก่อนครับ
อ้าวบอกเลขออกอีแหละ
เออ
สองเทื่อแล้วเลขออกบ่โทรหาแน่
ผมไม่ไปโทษสิ
เพิ่นให้ซื้อหันเพิ่นให้ซื้อหัน
ฮะ
ศูนย์ศูนย์ขึ้นก่อนนะ
ก็ เจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าหก
โอ้เจ็ดห้าหก
เออ
น้องเฟรนบอกเลยนะ
ครับเออ
เออ
ป้าเจ็ดห้าหกค่ะท่านผู้ชมพอเทืองเจ็ดห้าหก
ย้ายกับย้ายกับใส่เอาซะวันนี้
บอกมือเลขออกว่าสั่น
ยายพนเอาสามโต๊ะสองโต๊ะมันว่า
เอ๊ะเจ้าก็บ่โทรหาคอยนอตายามมันเช้าๆน่ะ
สู้บางงานเขาก็บ่ค่อยงานนำงานศพในงานนั่นเด้คอยลดยาก
แม่นลืมเบอร์โทรคอยหรือบ่ค่อยว่า
บ่ว่าผมเมียมไปอยู่
บอกเออ
เขาก็จะเออหลวงปู่เมื่อวานนี่เด้ผมว่า
งานศพบางหันเนี่ยแล้วมางานศพบางหันกับกับยแบบนี้หันแล้วบ่ได้นั่งเฮือนเลย
ค่ะ
ไปบริการลูก
อันคือบ่บอกเลขเจ๊ต่างเวลามาหัน เวลาลืมหัน
ไม่ก็ไปอยู่สิ
เดินครับ
เมื่อวาน
บ่อยู่ ไปเตอ
นะ
เมื่อวานนี้เขาไปยายก่อน
อืม
เรียกบาบาบา
เอาไปเกี่ยวเขาวาน
เมื่อวานเจ๊ตังก็บ่อยู่แล้วอยู่บ้านพุ่นบ้านอันอีหยังก็บ้านหนองแสงหาหลวงตาหลวงตาเพิ่นขอเบอร์บ่
อยู่บ้านโนนสะอาด
จ้าเพิ่นขอเบอร์
มาขอเบอร์ผมอยู่นี่แหละเมื่อวานเศร้าวานเนี่ยแต่เศร้าคน
บอกโอ้เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งแต่โดนแล้วเพิ่น
ไปเบิ่งมาแต่โดนเนาะบ่จักเบอร์โทรลาวเพิ่นมาขอได้เฮ้ยเพิ่นว่าก็เลยบอกเพิ่นไป
อ๋อ เพิ่นได้โทรไปเอาโชคลาภน้ำเมื่อวานก็ลงลงให้และล่ะตัวเลขวันนี้ก็เลยว่า
เออ
โอ้ยว่าสิมาหาตาท่อมตางดที่แล้วพุ่นล่ะมันมันไปมันหลดรอบมันบ่ฮอดนะ
ครับมัน ผมยากอยู่ครับช่วงงานงานงานศพ
จ้ะเจ้าก็ยากค่อยก็บ่ฮอดเลยเนาะ
อันงานศพบักขาดไปกับมันก็ก็สิมีไผเดินงานเลยงานนี้นะที่แต่มื้อเช้าก็ไปแต่เช้า
อื ม เจ้า ซ้ำหัวหน้าเนาะเวลาเฮ็ดงานแบบ
เออก็ผ่านที่มีแต่คอย
นำอันนำพระนำเจ้านำนำงานแบบบ้านเฮาแมันบ่ค่ะ
เออ เออ แบบบ้านเฮา
เวลามีงานศพงานแต่งงานหันงานนี้บ่ค่ะ
คอยเอิ้นนิมนต์พระให้เออนิมนต์พระเตรียมของเพิ่นนั่นนี่นะ
เป็นธุระ
อืมโล่งก็โล่งเย็นไฟอยู่ในวัดนะ
นำวัดนำวัดนำว่าเฮานี่เนาะ
เออ
โอ้มาอยู่คนเป็นงานอะเพราะว่าแต่ทมเราสิยากโลด
ไปตักเขาบ้านแล้วใช่ไปเขาก็ไปก่อนพระเจ้าเดินในโรง
บอก โอ้เพิ่นเพิ่นอันเป็นหยังคือเสียอายุเท่าไหร่แล้ว
โอ้ยเราป่วยแล้วล่ะเจ็ดสิบกว่าแล้วล่ะนะ
เราป่วยจะโดนเดี๋ยวหาแตหมอ
ไปวัดดีจ้าสวยๆไปเก็บของใครเนี่ย
ออกมาบอก
จ้าก่อน
วัดดีจ้า
โอ้ตาคำรู้จักความอยู่นี่ว่าลืมซื้อขนมก็เล่นไปซื้อขนมให้หลานจักมักบ่มักขนมกินเป็นไหมคะ
เรียกเยอะ
ฮะ โอเคค่ะ
พอได้อยู่เนาะ
โอเคกินกินไปก่อนเนาะลุงเนาะเดี๋ยวค่อยเอาใหม่นะคะ โอ้ยน้องเสนมาบอกมือเลขออกเนาะสองรอบแล้วค่อยว่าทันเนาะ
เออบ่ค่อยทันแต่ค่อยยังบ่ทันเนาะ
บอก
บ่คันค่อยอยู่เงินนำมันก็สิซื้ออยู่
ค่ะ
พอกับข้าวไปซื้อแต่เช้า
อ่า
อืมมันก็ขึ้นบาทนะมันดอกสาม
เจ้าผัดเอาสามโต๊ะบอก
เอาสามโตหรือสองโตคนก็ตัดเอาเลยความรวย
เพิ่นบอกเพิ่นบอกสาม
คือเธอคือตัดเอาสองโอ้เอาสาม
โอ้ยมันโตละร้อยกูนะคอยหันอือ
คุณน่ะ สามตัวอีหยังก็สามตัวอีหยังก็เพิ่นบอก
เลขสามโต สามโตแอนเจ็ดห้าหก
เจ็ดห้าหก
อืม
ถ้ามันเข้าตรงๆตัวห้าหก
มันออกเจ็ดแปดเจ็ดแบบนี้
ถามถามว่าเจตัง
อืมได้แล้ว
ฮะ
ถามน้องเฟรมเบิ่งเขามาแต่ไสมึง
ห้าหกกับเขา เข้าล่างอันนี้
น้อง
ผู้ใดมา
อ่ะเดี๋ยว
เฟน
บอก
เดี๋ยวให้ถามก่อนจะเพิ่ง
เฟนย่ำได้เลขออกเดี๋ยวน้องเฟนได้มาจากไสไผบอกน้องเฟนนะ
รู้
ฮะ
หมูนี่มาบอกอ่ะหมูน้องเฟรนนะไหม
ให้ให้เจ๊ตังถามแน่อีลาเอาเลขมากันเลยมาบอกอีแม่ค่ะ
แปลกๆเรื่อยๆได้เห็นอยู่เรื่อยดอกอัน
อีแม่มันว่าอีลาฝันมันเว้า
พ่อ
ค่ะ
อีลาฝันว่างูกัดอีลากัดมองโลกกัดมองนี่มันเว้า
โอ้การมองไหนมองขาบอก
กัดมองขามองนี่
ใส่ใส่เป็นมาเด้อลูก
มึงกัดตรงไหน
เอาเว้าให้ฟังแหน่
อ๋อ ตรงตรงไหนอ่ะ อ๋อ ตรงเนี้ย
อีลาเอาเว้าเว้าให้เจ๊ตังฟัง
ฝันบ่
อีลาฝันบ่
ก่อน ฝันมาเด้อเลอฝันมาเด้อเลอเอาเว้าให้ฟังก่อน
ก็ดูเดี๋ยวดีๆว่าชัดๆอีลาฝันบ่
ฝัน
ฝัน
ฝันมาเด้อเลอหันมาพี่
อีลาไปได้อย่างเงงู
ฝันว่า
ฝัน
งูกัดหัว
อีลาไปกับเพอ
มีคนเดียว
ไปคนเดียว อ๋อ
ไปกับไผเอาตาถามให้แหน่
ไปไปกับเพอก่อน
ไปคนเดียว
โอ้อีลาไปคนเดียว
คนเดียว
กัดกัดอยู่ไสน่ะนี่หืมกัดอยู่ไส
กัดกัดอยู่หน้าหรือกัดอยู่เฮือน
น้องเฟรนกัดอยู่ไส
นึกอยู่ยังนึกบ่ออก
ลองลองทวนลงเด้อกัดอยู่เฮือน อ๋อ
ตัวเยอะอยู่บ่
หมดเลย
ตัวเยอะอยู่
ฮะ
ตัวเยอะ
คนตัวเยอะ
ตัวน้อย
ตัวน้อยครับท่านผู้ชมตัวน้อย
ใช้มองไหนกัดสิเฮาแบบเฮาเบิ่งแน่กัดมองไหนสิโอ้ใช้มองมองนี้บ่
อืม
กัดมองนี้ฮะโอ้ขาขาดอยู่บ่หั่นโอ้ยนึกว่าขาขาดเนาะเจ๊แตงละพาไปหาหมอเนาะ
อืม
ขาบ่ขาดบ่มันกัดลูก โอ้หิวอีกแล้ว
เดี๋ยวรอบนี้ผมพาเพิ่นไปหน้าจะเที่ยวหนึ่งผมไม่ได้ไปดนเลยเด้
โอเค เจ้าบ่ค่อยได้ไปเนาะ
ครับ
บอกน้องเฟนไปอยู่บ่หน้าอีพ่อสิพาไปหา
ผมจะไปเกี่ยวเขาที่ยี่สิบแปดครับ
โอ้วันที่ยี่สิบแปดเกี่ยวข้าวโอ้พอดีแล้วเขามาวันที่ยี่สิบเก้าเนาะ
เกี่ยวข้าว เก่าพอดีครับ
เนาะพอเทืองเนาะ
ก็เสียวเพิ่นไปนำผมก็เสียวทูบเมื่อนั้นผมไปเป็นหยังยังบ่พาถามเพิ่นว่า
อ่ะ
ไปบ่ได้แหละบ่ได้ซื้อน้ำแดงไปให้หมู่เพิ่นว่า
นี
ผม่ผมบ่ได้
อ๋อ
จำ
เอาน้ำแดงไปนำมื้อนั้น
ก็ได้เอาของไปให้หมูกิน
เออ
โอ้เพิ่นจำได้เนาะตาเนาะ
เพิ่นจำได้เพิ่นจะเว้าเรื่องน้ำแดงเพิ่นว่า
ค่ะ
แสดงว่ามีกุมารทองอยู่เดียวนะ
พ่อแม่นั่นอันหมู่เพิ่นนะเพิ่นว่าเพิ่นมัก
มันเป็นจังไดครับเพิ่นเคยมีหมู่เด้อ
แม่นบ่
เดี๋ยวผมสิท้าความหลังย้อนไปนิดนึงประมาณปีที่แล้วเนาะ
เอาบอกให้ฟังไม่แน่จ้ะ
ที่ออกแปดๆเนาะ
ค่ะ
ครับ
ผมไปสาบหน้าเถียงหน้ามีคนละฝากหวยก็เลยให้มุยปูมุยผู้เลี้ยงเพิ่น
ครับ
เลยไปฝากเจ้าของหน้าไว้ซื้อยายสีดอกยายสีก็เอา
อืม
จะเปิดจะเปิดฟังเขาคุยด้วย
ไปนอน ปิดก่อนปิดก่อน
เปิดลูก
ยายสีก็เลยไปนอนน้ำก็เลยตื่นขึ้นยายสีก็เลยถามมันเนี่ย
ครับ
อันมาอยู่นี่บ่ได้เลขบ่มานอนเถียงข่อยว่าซั่นเคยได้อยู่หมู่บอกว่าซั่นบอกตัวใด88
น้องเฟรนเนี่ยบอกครับ
ครับน้องเว้นบอก
อ๋อ
ทีแรกเลยค่ะ
ค่ะ
88 รอบแรกเลยคือที่ถึง88ที่แรกเลยเด้นี่
ครับ ครับ
88ว่าซั่นตอนนั้นเพิ่นสามขวบอยู่เนาะ
อ๋อเขายังหน่อยอยู่เนาะ
น้อยอยู่บ้านนี้อันเจ้าหูจักแม่ข่อยอยู่บ่ว่าซั่นก็หูจักแล้วปลาใบว่าซั่นน้อยๆจังสิเกิดบ่ทันสิเห็นปลาใบจักเทื่อเจ้าของหน้าแปลกนั้นยายสีจนคนขี้ลุกพุ่นละเว้ยไม่มันคือสิหูจักแล้วอ่ะ
ค่ะ
เออ
เท้าความเก้าเนาะนี่เนาะตาเนาะ
เออข้าวความหลัง
เออเราคือจะ
นั่นล่ะ ก็เลยบอกแปดแปดผมก็เลยไปซื้อบัดนี้ยายสีให้ผมเงินสองร้อยไปซื้อเนื้อมันโคกวงไปซื้อลาบซื้อก้อยมากินเนาะมันหล่นเรืออยู่หาสิบบาท
ค่ะ
ไปอีหลาเมื่อจะเฝ้าเมื่อเงินเหลือแล้วไปไปซื้อเลขอีกแน่คนว่าซื้อตัวใดอีหลาแปดแปดล้านค่าแล้วนั่นคือกันปึ๊ดแปดแปดยังมือแรกมานะสุดแรกอันนี้สุดแรก
ค่ะ อันนี้คือเรื่องของเรื่อง
เออ
เรื่องของเรื่องเริ่มเท่าความคือเรื่องของเรื่องมาที่แรกครับ
เนาะ
ปกติน้องเฟรนเป็นหยังก่อกับเป็นแม่ของของตาบ่
นะ เป็นแม่สุบมครับ
อ๋อ น้องเฟรนเป็นแม่ของตาทอม
เขาเขา เขาเอิ้นว่าเด็กน้อยกลับชาติบ่จ้ะ
เด็กน้อยกับชาติ
ผู้เฒ่ากับตักเขาให้ลูกชายหลาเพิ่นน่ะ
ค่ะ
ลูกชายหลาเพิ่น
ค่ะ
ให้เขาให้
ผู้ผู้ขี่มอไซค์บางหันบอก
ครับครับนั่นล่ะลูกชายน้องน้องชายหลาผมเนี่ย
โอ้ค่ะ
เนาะ
ซุปเยแดงเยก่อมีแต่ลูกเพิ่นหมดนั่นล่ะ
ค่ะ
เป็นลูกน้องเฟรนเบิดเนอ
ลูกน้องเฟ้นหมด
อดีตชาติ
ค่ะ
ผิวพรรณก็คือกับแม่ผมจะได้เนี่ยแม่ผมก็ลูกลักษณะแบบนี้
ค่ะ
แต่ตอนนั้นน่ะ
มันนั่งพี่น้องเฟรน
ตอนนั้นน่ะเป็นเขยบ่แม่นลูกเขยเป็นลูกเขย
น้องเฟรน มานั่งพี่มานั่งโต๊ะเห็นไหม
แม่นอยู่แต่ว่าหน้าตาคือคุณตาครับ
ครับแม่
หน้าตาคือกันเลย
มากินนมเห็นไหม
หลังจากแปดแปดมากอะ
นั่งโต๊ะเห็นไหม
ถูกมาตลอดตลอดเลยเด้ครับ ผมกับผ้าไปเจ๊ตังก็ไปครับไปหม่องโพ้นน่ะนะเพิ่นว่า
นี่มานั่งก็เจ็ดต่ำเห็นไหม
ค่ะเคยไปอยู่นั่งลูกเออ
เพิ่นมีหมู่ แล้วอีกแบบหนึ่งบัดเนี่ยหลังมาพักหนึ่งหนาฝนเนาะ
อยู่หันก็ได้
ครับ
เขาถามเลขเพิ่นอยู่ร้านค้าก็เลยว่าหมู่บ่ได้บอกเลขหมู่ไข่ว่าซั่น
หมูไข่
หมู่ไข่
ค่ะ
โอ
เป็นหยังจังไข่ว่าซั่นฝนตกห่ำ
้ โอ้
มันคือบ่ยาพาราให้กินสุหมู่ร้านค้าว่าซุนี้บ่กินยาพาราว่าซั่นเดี๋ยวก็หายเองว่าซั่น
แม่นอยู่ค่ะ
โอ
หมูอีลาใคร
บ้าน้นี้ผมก็เลยบอกเจ้าของหน้าลองเก็บเบิ่งอยู่อันมองมองที่ปลูกไว้ให้เนี่ยมันหัวอีหลีครับสังกะสีหลุดออก
อืม
คนก็เลยไปตีไว้ให้แล้วล่ะก็เลยเศร้าไข่ไปเด้
เป็นสาร
โอ
เป็นสารปุตตาบ่
เออสารอ้ยู่ในโพนน่ะเนาะได้ตังค์
อ๋อ
ค่ะแม่นค่ะ
เข้าไป นะ
ศาลเจ้าที่ค่ะจะเอิ้นเพิ่นว่าจะได้มี
อ๋อสารเจ้าทีเนาะ
สารเจ้าที่
แต่หมู่หมู่เพิ่นอยู่หันเนาะ
หมู่เพิ่นอยู่หันมีสองคนหรือสามคนเนี่ยมัน
โอ้ศาลเจ้าที่เพิ่นหัวก็ได้ถือพวก
มีจะคนก็
มันหัวเออ
เพิ่น
แล้วเพิ่นเลยว่าหมู่เพิ่นไข่
หมู่อีลามีจะคน เอานับ
ซุมร้านค้าว่าคือบ่ซื้อยาพาราไปให้กินกับว่าไข่มาซุมนี้บ่กินยา
หอยซิปได้นั่นน่ะ
หาหาคือสิบอ่ะ
พาราเพิ่นว่า
แล้วก็จะ
โอ้คือหลายกันเบิดเนี่ย
หมู่ก็เหลือลายแท้แตะก่อน
หมู่ผู้ชายจะคนหมู่ผู้ชายสิบเท่าไหร่ห้า
โอ้ยไปแล้วบัดนี้
เอาแล้วได้บ่าย
หมู่ผู้ชายจะคนเอาหมู่
เป็น
ถ้า
ผู้ชาย
อะไรเนาะน้องเฟรน
ถามพูดอ่านแต่ท่านนั่นล่ะ
ไปเลย
ห้าหมู่ไม่ยิ่งล่ะบัดนี้หมู่ไม่ยิ่งห้าเท่าเดียวเนาะ
แต่ว่าที่ที่หน้าแปลงนั่นกับเป็นที่เรื่องแปลกอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่คือเจ้าของหน้าเนี่ยไถหน้าไปดีๆให้งัวให้ควายอย่างไรบ่ควายลงตุ่มลงหันบ่ลุกเลยก็มีกลางเว้น
ค่ะ
อืม
แสกๆนี่ล่ะ
โอ้เจ้าของทีเพิ่นนั่นคักอยู่ซั่นเนาะ
เจ้าของที่เพิ่นอยากอนาจจังหน่อยอยู่เด้
เอ่อเพิ่นแข็ง
แสดงว่าเพิ่นอันนี้เนาะเพิ่น
อ่า
อันนี้ธรรมบ่แม่นธรรมดาเลยเนาะเจ้าของที่นาอย่างนั้นเนาะ
ครับ เพราะใหญ่หนึงไปใต้กบเนาะกบยังสิพอฮอด3โลเนาะตาห้าวนี่โป้มือเราว่า เราจะบ่เอากบหรอวะ
นี่ยังก็ครบ
อยู่ในโพนกบกบไปใต้
ครบหลายว่าติ
กบ
กบ
กบอยู่ในหม่องภูมิเจ้าที่เพิ่น
เออพูดเกี่ยวที
ยงสาร
เป็นเรื่องที่อยากจะนานจักหน่อยอยู่โพนตัวนั้น
คือขาดแต่เนาะบะ
แต่กังเวนแท้ๆพอก็ยังไม่อยากข้ามไปแล้วพย
บอก
ขนาดใหญ่ยังมากล้าขาม
ผมก็ที่ตื่นๆอยู่แล้วก็ขามไปผู้เดียวไปทางนั้น
มันเป็นคนลูกจังน้อยบ่ตา
เออ
เป็นเย็นๆบ่
เย็นเย็นๆ
โอ้ค่ะอืมน้องเพนได้ยานอยู่บ่ลูกอีลาบ่ยานบ่หมู่
บ่ยานเพิ่นนะ
หมู่หลายบ่อยู่หั่นน่ะ
หัน หมู่มาหาอยู่เฮือนอยู่หาเหรอ
ผมบอกอย่าให้มาเด้อสันบอกมานั่น
แต่ตั้งก็บอกให้มา
ยานเด้อยานหมาน้อยกัด
อ่ะเป็นเตอ เป็นเตอคือบ่ให้มา
เดี๋ยวพ่อกลับมา
ให้มาอยู่หา
ไม่มา
อีลาให้มาเหรอ
ตามที่จริงแล้วเขาก็บอกอยู่ด้วยแต่เขาเอาบ่เป็น
ค่ะ
ผมพลาดไปสองเดือนแล้ว
น้องเฟรนนี่บ่ครับ
ตอนนั้นมันออกห้าสามแปดบ่
อืม
เอาสองงวดแล้ว
แม่นแม่นครับ
เออมีหาสามแปดอยู่
หันลองสิ
แม่นหาสามแปดงวดนะ
อืม
คือคือบอก
เขาออกไปถูกถือได้สามแปดเนาะตอนนั้นผมก็เลยมือกว่าบาท
ตื่นขึ้นมาเพิ่นบอกเลยบ่ตา
ครับบอก
อ๋อ เพิ่นมากระซิบกระซิบบ่กระซิบยายว่าจั่งไหนน้องเฟรน
ถ้าว่าที่บอกเขาจะเข้าบอก
สมมาสิกสิย้ายเพราะว่าผมตื่นแต่เช้าผมไปธุระก่อนนั่นสินะออกตรงหน้าก่อน
ไปกระซิบยายว่าจั่งไหนอีแม่อีแม่
บอกใหญ่ว่านั่นเลย
บอกยายเลยเนี่ยมือวานมือเช้านี่เลขตัวเลิกอะได้ตัวเลิกมันก็จะทีลืมๆแต่ว่าทีนึงแล้วก็แล้วทีสองก็ลืมไปเลย
ว่าจั่งไหน ลึงเลยเนาะลืมเนาะอืม
เอากลับมาลูกแล้ว
อืมลูก
ฮะ เป็นเตอร์
โอ้
เวลาเพิ่นจะบอกก็จะบอกเอง
คือบ่รู้
ครับ
เนาะ
ที่แดงลง
สิบอก
เออแม่นอยู่
ใจมันตื่นขึ้นมามันจะบอกเลยเห็นนะตื่นขึ้นมาเขาก็ต้องถามบอกเลย
ถามมาถามนี่อันบ่อันนั้นดอก
บอกแล้วก็แล้วไปเลยอย่างนี้
แม่นอยู่ครับยายคิดว่า
โอ้เพิ่นเพิ่นจะบอกเพิ่น
เออ
บอกคือเดียว
จะบอกให้เอง
จะบอกเองถ้าว่าเขาถามไปสิมันสิบอกรู้จักเลย
ค่ะ
บอกคือบอกแล้วก็แล้วคือว่าแล้วไปเลยอย่าง
ครับ
แล้วแล้วแล้วก็แล้วเลยเนาะ
เออ
เออแล้วก็แล้ว
บัดนี้เวลาเฮามาย้อนถามเพิ่นจะลืมเลยเนาะเพิ่นจะ
เออเสียกันนั่น
ลืม
เออมันจะลืมไปแต่นี่หัน
บ่จื้อเลย
เขา
เอาเป็นเสาไปสักก่อนจากมือหนึ่งมือสองมามันที่บอกเองแบบนี้
เราก็ต้องถามเลย
อืม
ก็ต้อง
เนาะ
บอกครับมาแต่ถามเนี่ย
ถาม
ก็แสดงว่าเริ่มให้แล้วได้หนีสองงวดนี่แต่ว่าเสียดายอยู่เจ๊ตังผัดมือเละออกอีลาบอกเนาะเฮ็ดแนวเลยเฮาล่ะสิได้เลขน้ำเฮาเฮ็ดแนวเลยโอ้
ตอนตอนมันออกหาสามแปดผมไปเขียนให้ยังผู้เพื่อนเขียนอยู่วัดผมเลย
ย ค่ะ
ห้าหกแปด
ไก่เคียงนะครับ
แต่บอกบอกสามตัวบอกสองตัวบอกสามแปดป่ะนี่ผมก็เลยมาเอาสามแปดข้างล่าง
ค่ะ
ซื้อสามแปดไว้เองสินะ
ค่ะ
โอ้ยยังกูเพื่อนแล้วก็หมดหลายเด็กเดียวหาแล้วเขายังถืออยู่
เราก็มักเรียนอยู่เด้
โอ้ยมัน
แต่ละมักคือเท่านี่เด้เราอ่ะ
เอ้า เพิ่นบอกดีจ้ะพอผมไปเมื่อวานเว้าดีดี
โอ้ครับแมนแมน
อ่าอยู่ชื่อได้เลย
กันก็ไปน้ำชุ่มเท่านี่แล้วเราอ่ะ
เฉพาะเพิ่นขอเบอร์โทรนำผมเนาะหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
เราโทรมาอยู่เรื่อยเนาะตัวเลขจะออกแล้วก็โทรมา
สิโทรมาโลดเป็นนั่นเลย หาเก้ตังไว้แล้วก็จะถามเลยดอก
น้องเฟนอีลาอีลา
ว่าเพิ่นไปทางสว่างพุ่นซั่นดอก
เฟนเฟนขันอีลาอันหมู่มาหาน่ะอีลาแหนให้อีพ่อหรือว่าอีแม่โทรหาเจ๊ตังได้อยู่ค่ะ
ไม่พอ
ให้อีพ่อก็ได้อีแม่ก็ได้ให้บอกว่าให้โทรหาเจ๊ตังมาเดี๋ยวนี้เด้อ
คือพ่อโทษเด้อ จ้าบอกไหม
โอเคได้บอก
จ้า
เนาะ
วันที่ยี่สิบแปดน้องเฟรนนี่พาน้องเฟรนไปนาไปเกี่ยวเขาเอาน้ำแดงกับถูกไปพร้อม
เจ๊ตัง วันที่ยี่สิบเก้าแล้วสิมาหาสัน
ครับครับ
เนาะพอเถอะที่ยี่สิบเก้า
ที่ก่อนมันก็กลายแล้วจะคนที่ไปยี่แปด
ฮะ
ก็คนที่ไปยี่แปดนะที่ก่อนมันก็กลายแล้วตัว
บ่แล้วก็ยิบเสาเฮาก็มาตัว
โอ้ยโอ้ยี่แปดยังมาแรงแล้วอ่ะ
ผมไปย่างมือแรงผมไปเกี่ยวเขาเบิดมือครับมือนะ
โอ้ บอกเข้ามา
โอ้ยแห่งดีตัวไปจำเพิ่นจะแห่งดีจะได้
ก็มาเอากับเพิ่นเลยอยู่บ้าน
โอ้เออมาวันที่ยี่แปดก็ได้ยังมาแรง
อืม
ครับ
แห่งดีตัวได้
โอ้สิไปหน้านำ
ครับเอาเพิ่นไปน้ำโอ้ไป
ได้ภาพบรรยากาศตรงไหนตรงหน้า
เพิ่นอ
ก็ได้
แห่งดีกว่า
ยากไปโอ้มานำบ่ล่ะ
ไปก็ได้ รถกลับไปฮอดได้ล่ะ
เออ
เนี่ยเพิ่นอยากไปนำแห่งดีเด้
ถนนมันแห้งละ
ไปยี่แปดแห่งสิดี
เจ้าละฝนตกมันตกไปบ่ฮอดได้
เพิ่นเพิ่นอยากไปเบิ่งสถานที่นะบอกเทือง
ครับครับบ่เป็นหยังกับฝนตก
นะ
ไปเห็นสถานที่พร้อมแล้วเนาะ
โอ้ย
ยายตังมันไปเห็นตัวนึงเลยล่ะ
ค่ะพอเทืองยังบ่เห็นเพิ่นจัก
หน้าน้องเฟนอยู่ไกลอยู่บ่อยากไปเที่ยวหน้าน้องเฟน
ไกลบ่
บ่ไกลแม่นบ่
ฮะฮะ
<laughs> คิดว่าไกลบ่ติ
ไกลวะ
มันไปได้สามทางกว่าสิว่า
ไกล ไกลบ่อีลาว่าไกลบ่
จำทางบ่ได้บ่
จากทางบ่ไปได้
อาเจ๊ตังเคยไปแล้วเด้อไกลก็ได้
ก็ไปก็ยายตังม่วนเที่ยวอุ้มน้องเฟ้นขึ้นโพนหั่นเด้
เออ เอารถแมวไป
นี่มันไก่อ่ะ
ไกลเลย
นั่งดีๆนั่งดีๆ
น่าจะรอดอก
นั่งเลย
เข้ากำลังงามเลยน้องคือเขาเกี่ยวแล้วค่ะ
คือวันที่ยี่สิบแปดผมสิเกี่ยวพอดีครับ
โอ้บอก
กระซิบยายไปจังได๋เกาะตื่นขึ้นมา บอกยายไปจังได
ไม่เหรอ
ลืมละ
เนี่ยเขาลืมแล้วเขาก็ให้ถามดูเนาะ
อ่า
ก็คือบ่ให้ถามเขาว่าคันคันน้องบอกคือแล้วเลย เนาะบอกใหญ่เนาะ
ถ้าบอกก็ตามเขาก็จำไว้เอาชื่อเอา
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
มีหกแปดเธอหนึ่งเลย
งวดนี้บอกว่าตัวใดก็ว่าให้ฟังไม่ก็ดู
มันบอกกันเลยกันเลยบอก
ยาย
เจ็ดห้าหกมันบอก
เจ็ดห้าหก
เออ
ฮะ
ก็ก็ถือว่าเขาก็ถือว่า
เจ็ดเจ็ดห้าหก
ตอนตอนนั้นบ่งวดงวดที่ผ่านมามันบ่
เขาเลยยาย
เออมาที่บ้านมาเออ
เอองวดละพัน
เพราะว่าหาหกมันออกข้างล่างกันดิ
บอก บอกวันที่สิบหกตอนเช้าค่ะ
ตอนเช้า
เจ็ดห้าหก
อืมเจ็ดห้าหกเขาก็ซื้อเลยบอก
มันก็ต้องตรงกันหลายเจ็ดห้าก็ตรง
มันก็เนาะมันก็หา
เขา
กัน
หกมาถูกแหละ
กระยันเขากระยันลืมเขาก็เฝ้าไปซื้อเห็นมันมีของขายนะ
ปัด
ผัดบ่ตัด
คุณยายไปเที่ยวได้สาม
เอาสามตัว
ก็เฝ้าไปซื้อแต่เช้า
ตัว
เขาส่งกรุงเทพ
ค่อยกันรอโทรศัพท์เจ้าอยู่เด้แต่ว่ากะคือว่าแล้วเนาะ
ติดข่อยอยากงานซะ
บอกโอ้
โทรศัพท์พ่อก็บ่มีที่เบอร์โทรเจ้าเนาะบ่มีแต่ตะทองสินะเออ
ค่ะแม่นแม่นค่อยกับว่าเจ้าสิยากนะเดี๋ยวนี้คันตาทองคืออยู่แล้วอาจสิโทรหา
แต่ทองเขาไปอยู่งานสินะ
มันยากงานพอดีเนาะตา
เออข้อยก็ข้อยก็เฮ็ดนำลูกลูกมาจากกรุงเทพอะนะแม่เพิ่น
เออลูกก็มาจากกรุงเทพเมื่อ
อืม
โอ
ไปสองสาวคน้หนึ่ง
เออแม่น้องเฟรนมา
แม่น้องเฟนเลยบ่
เออคนมา
เออแม่น้องเฟน
โอ้
แม่มาบ่น้องเฟน
เอาวันนี้งวดไหมได้ได้ตัวใดบัดนี้
ผมบอกกันเลย
งวดนี้ยังบ่ทันได้เว้าเลยค่ะ
อืม
ท่านได้
อ๋อบ่ทันได้
บอกแต่ว่า
ได้
บอก
เออว่าแต่ว่างูกัดอันนั้น
อ๋
บอก
งูกัดขา
อเพิ่นเพิ่นบอกแต่ว่างูกัดขา
เออ อีแม่ตื่นขึ้นมาอีแม่อีแม่งูกัดอีลามันว่ากัดมองรถนี่กัดมองนี่นะมันบอกว่า
อืม
รถกัดขา
แล้วเราก็กัดตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
ตรงไหนล่ะลูกตรงไหนล่ะ
ตรงไหน
ไหนตรงไหน
เพิ่นจากลูกครึ่งเด้พอ
อ๋อ
ตรงไหนตรงไหนล่ะตรงไหนล่ะ
ไทยเพิ่นมายามพอมากับพอไทยไปเลยบ่เว้าย้อน
อ่
เห
มันสุผม
า
รอกัดตรงนี้เหรอลูกเจ็บไหมลูกเจ็บไหม
เด้
จะบอก
เจ็บไหมล่ะ
ไอ้เจ็ด
ไม่ เจ็บ
มันว่ามือเศร้านี่ล่ะ
เพื่อนไม่ได้บอกเลขเหรอลูก บอกหรือยัง เจ๊ตังมาเอา
อยากไปเกี่ยวข้าวอะ
ฮะ
ไปไปเกี่ยวข้าวยังไปหายังไม่ได้ไปหาเพื่อน
โอ
อ๋อ ห้นูยังไม่ได้ไปหาเพื่อน
ยังบ่ได้ไปหาที่ เมื่อไปเกี่ยวเขายังสิไปหาเพื่อน
โอ
เพิ่นจัง้สิก็เพิ่นจังสิบอก
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เจ๊ตังกับเพื่อนเพื่อนแอดมินไปด้วยได้ไหม
ไปได้ไหม
ไปหาเพื่อน
ได้
ได้เนาะ
ขอให้ตาแจงไปด้วยคนเด้อ
ปิกอัพก็ไปถึงเลยเนาะน้องเฟรน
จ้าเหรอวะไว้นักเรียน
โอเค เนาะ งูกัดแปลว่าจะได้เนาะงูกัดตา
จักแล้ว จะเก้ากระโชกมันเนี่ยแหละกันว่างูผู้เฒ่าเขาเอา
งูกัดนี่โชคดีอยู่บ่ฮะ
เคยเคยเคยเห็นเพิ่นนอฝันนอ
น้องมาใส่หมดอะน้องเฟนน้องน้องเฟนจะใส่
งูกัดนี่แปลว่าหยังตาพิจารณางูกัด
จักกับผมกับว่าคอยแต่ว่าหักเคย
เอ๊ะมันตั้งแต่มันนิ้วขึ้นมา มันก็บ่ได้ยินมันเล่าไอ้คนที่ยินมันเศร้านี่
ว่างูกัด
เออ
ปกติบ่ถือตัวสิงูกัน แต่ส่วนมากผู้เฒ่าว่าเป็นห้องสิโชคดีว่าสัตว์ไปนะ
พ่อแม่นงูนี่จะเป็นเลขเจ็ดบ่งู
งูก็เป็นเจ็ดดี
เป็นหยัง
คันเพิ่นว่าเนาะ
กัดกับเก่าตัว
ตามไปยินเพิ่นว่าคันงูกัดคันกัดตำนี่สิมีโชค
โมกัสบอกเอง
ค่ะกกัดตำอยู่ได้เนาะกัดคอเท้าไหม
พ่อ โมกัสบอก
อืม
มันจังไดเนาะ
งูกัดก็
บ่จัก จำบ่ได้
บอกเลย
พ่อแม่นเลขที่เขาอีกบ่เนาะงวดนี้
เออมองมือรู้
คันเขางวดนี้จะเป็นงวดที่สามเนาะยาย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เออนักศึกษา
เดี๋ยวว่า เวลาเวลาว่า
แต่ว่าเฮาบ่ได้
เอาแปลเอาเด้อตีงูกัดขาน้อง
อันอันอันงูอันงูงูกัด
อ่า
เฟนในความฝัน
บอกเลขเด้อ
ต้องแปลเอาเองครับท่านผู้ชม
แปลเอาเองแปลเอาเอง
แปลเองตี
บอกดีๆบอกดีๆอันอันงูงูกัดเป็นคนบอกเลขเด้อ
ตัวเจ็ด
ฮะ
ตัวเจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
โอ้เออตาทอมถามมันคุณจักทุกห้อง
อุ้ย
ต้องต้องต้องผมซื้อจังสิได้เรื่อง
ถามลูกอะ เออแม่นให้ตาทอมซื้อ
ศูนย์เจ็ดบอกน้องเฟน
อืม
อันอันงูกัดขาคนก็บอกอะนะอ๋อเอาลองเสียงเบิ่ง
เสียงมึง
ศูนย์เจ็ดโอ้เลขเจ็ดนี่มาแห้งได้ท่านผู้ชมงวดเนี่ย
นี่ โอ้น้องเฟนบอกบอกเสียงดังเลยเด้อเมื่อกี้ศูนย์เจ็ดอ่า
คือ
เพราะว่าเพราะว่าได้ยินจากสูตรคำนวณ
งูกัดขา น้องเฟนบอกว่าศูนย์
ครับ
ทางอำเภอสมเด็จเนาะผู้เพิ่นงวดให้งวดก่อนนี่เนาะอันเป็นอหยังก็หากระโปกเพิ่นวิ่งล่างน่ะเนาะงวดนี้เพิ่นบ
ค่ะ
อ๋อ
อกว่า เด่นเจ็ดเด้อวิ่งว่าซั่น
อ๋ออันนั้น
อ๋อสมศักดิ์สม
ต้นบอก
เออเออสมใจสมใจ
สม
ใช่
สมชาย สมชาย ครับน้องเฟนก็เยี่ยมเยี่ยมบอกเลยครับเป็นฝันว่างูกัดนะครับ น้องเฟนก็บอกตรงๆเลยนะครับ
มี
เป็นเลขศูนย์เจ็ดนะครับ ตาท่านผู้ชมอาจจะ
ไม่แต่ตัวแดงเลย
ได้ยินมาชัดนะครับ แต่น้องเฟนบอกกันเด้อครับเด้อเป็นเลขศูนย์เจ็ดเพิ่นฝันว่างูกัดขอเท่าเพิ่นนะครับเอาถ้าท่านผู้ชมแปลเป็นตัวใดก็ซอยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ
เอองู
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ
หน้าทีละ
บุญธรรมนำโชคก็จะไปสรรหาตัวเลขโชคลาภมาฝากท่านผู้ชม
ซื้อผมมันซื้อ
คือเก่าแล้วครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมมาชมคลิปนี้ประสบแต่ความโชคดีตลอดปีและตลอดไปเด้อครับเด้อโชคโชคมันมันๆเด้อครับ
ว่า ขายหวยเอาแปดใส่ผมก็เที่ยวว่าซื้อร้อย ซื้อลอตเตอรี่
เด้อสวัสดีครับ
เออ.